ซี ซี โหดเหมือนกันนะเนี่ยทางด้าน เอ็ม วาย ผมน่าลุ้นครับในเกมนี้ อาจจะมีการแบ่งแต้มมันเกิดขึ้นได้ฮะ กาชไปแล้วเดอะสวอมครับ ต้องเคลียร์ก่อนแต่มันแรงเหลือเกินฮะ นิวแน็กครับผมก็โคเอมเบรสไปครับผมแต่ยิงสวนนั่นคิวไปคิววินวอลไม่ได้แน่นอนจำใจต้องยืนสู้ฮะแล้วตอนนี้รีเฟคชั่นมันหน่วงครับผมทำให้มาสล็อตเข้าไม่ถึงตัวไวเวิร์นฮะ เขาบอกหัวนะแจ็คกี้ พอย้ำต่อเอาร้านบทเข้าไปครับ หลายบทไซเลตฮะ
Normally, normally.
สกอร์เป็นสองต่อหนึ่งครับ เอ็ม จี ทัดเงินนำอยู่นิดหน่อยฮะ บับเบิ้ลเบสครับ เออสตาร์ไปเลยเอาร้านเปิดมาอย่างนี้การส่งย้ำต่อสไตลิสเรียบร้อยฮะ ไม่รอด สกอร์เป็นสองต่อสามมิเตอร์เคิร์นครับผมจับล็อกไป ด่าตัวของฝั่งไวเวิร์นเรียบร้อยทันทีได้ฮะล็อกได้ดีครับลีโอแนก
Radiant's middle.
ขอบคุณคุณธนาบุญครับหนึ่งร้อยดวงครับผม support หนึ่งร้อยดาวของครับ โอ้ยสวอมาใส่ด้านบีบี้ผมแล้วก็จะปาเถอร์แล้วป่าราเวทยามาไม่ถึงบีบี้ครับบีบี้แยกล่างไปก่อนฮะ รูนอิลูชันผมใช้เรียมไปแล้วก็วาร์ปกลับดาร์วิโล ด้านฝั่งนี้แรมนั้นกระแทกเขาย้ำต่อโกโบเซเลนเปิดไปให้สวนคอมโบไม่ได้ครับ โดนไปที่ด้านของเออเชคเกอร์หน่อยทัมเบอร์ทอยถอยครับบีบี้โดนแซฟไปหนึ่งทีครับส่วนด้านเซรีจัดการก็เซตซีโร่ไปแล้วด้านของคิวผมก็ใช้ชูชี้ปาดครับ ฝั่งบีบี้ตายเหมือนกันฮะ มาด้านเซซิโร่จัดการบีบี้ไปแล้วแล้วนี้ก็เปิดเบสแลมมาไล่ครับ โบกผ่านกันไปผมโอ้ย ไซริจัดการคิวแล้วตอนนี้ฝั่งนี้เริ่มนั้นไปหาเซรีครับเซรีอีกสามวิโดนจ้วง โทเทมไปก่อนฮะน่าจะหนีไม่พ้นครับโดนสไลด์ออฟฟิศครับตายไปตายไปสามตัวครับ เอ็ม วาย ฮะส่วน เอ็ม จี ทันตายไปหนึ่งตัวเท่านั้น อัมเบอร์ทอยมาจ้าเอตัวเองครับ มีมิเตอร์เคิร์เหรอครับ โรเดสวอมจะวาร์ปกลับหรือเปล่าเว้ย หนีได้ครับลีโอแนก มิเตอร์เคิร์เซฟตัวเองนะฮะ
Radiant structures are fortified.
ขอบคุณสุรศักดิ์เจ็ดสิบห้าดาวคุณธนัทครับเจ็ดสิบห้าดาวคุณเต้ยครับเจ็ดสิบห้าดาวคุณโบเจ็ดสิบห้าดาว
Radiant's bottom tower is under attack.
คุณโจครับผมห้าสิบดาวคุณ เค ซี พี ครับผมเจ็ดสิบห้าดาวของครับ ส่งมาได้เลยจากดาวฟรี
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
สปอร์ต ฟิชเชอร์ลงไปครับผมแล้วก็โทเทมเยอะต่อสปีดรถเหยียบลงก็ตีหนึ่งทีก็คิวตายฮะ
Radiant's bottom tower.
ไม่รอดครับ ฟิชเชอร์ผม
Radiant's bottom tower is under attack.
ทุบ ฟิชโอ้ย
My place. The earth
เชอร์ปั๊มตีปั๊มตีฮะ
my touch.
นี่ดอกไม่ได้ฟรีกันเนี่ย ไม่ได้เฟรกันเน็ตครับไม่งั้นเฟรกันเน็ตนี่บึ้มบัมซัมเบ้อยู่นี่
เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก
เบสแลมเคคีไปก่อนฮะ ส่วนด้านตรงกลางนี้มาสล็อตจัดการเซรีไปครับ ตอนนี้อวาลันเปิดไปสะดุดดาร์กวีโลไว้ได้ฮะ วางเบเบอร์เมสไปเจอเดอะสวอมกอครับผมหวดทีเดียวอยู่เลยฮะโอ้โห แรงจัดครับผมไทนี่ฮะ ฟาดสปินเอิร์ธเหยียบลงเซรีเชนแล้วต่อฮะมาสล็อตกดกันเวทไปครับ อาจจะกันช้าไปนิดนึงเกาะแตกครับบีบี้ไลนิ่งซอมมาแต่มาสล็อตก็ยังไม่ตายฮะมาสล็อตไม่มีลาเวทครับผม ส่วนแจ็คกี้เมื่อกี้ก็หัวสไตลิสต์ครับผมตัวแตกพ่ายฮะ
Dire's top tower is under attack.
เอาหรือเปล่าฮะ จูกุชิขึ้นมาครับผมเห็นขนมปังแล้วก็เลียวแหนกแล้วฮะ
Scanning for enemies.
แรมนั้นเข้ากลางไม่บินมาต่อครับวางลงไปขวดสองทีไปอีกหนึ่งครับผมตัว support เนี่ยนิ่มๆเลยครับ สปินเอิร์นไปครับผม ปั๊มแหวนเขียวเพิ่มแม็กเล่ไปก่อนฮะเอามาแล้วทอนขวดด้านโดของเลียวแหนกครับ ขวดบีบี้ผมตายไปเลยฮะ ขอไปเลยแช็กครับผมไม่ใช่เลียวแหนก โอ้ รีเฟลคชั่นรีเฟลคชั่นเปิดไปตี tower ก่อนครับแล้วเคิร์สคาแปะลงมา เอามาแล้วสุดกันไว้ครับ บี เค บี ครับผมหลบทางด้านสตาร์ทครับของเลอแช็กแต่เดนเบดยิงเนืดอยู่ครับอาด้านมาสล็อตเข้ามาครับผมจะราเวทครับแต่ก็ราเวทไม่ได้ฮะ ยังหนักอยู่ครับผมแจ็คกี้พยายามดึงเน้นๆครับผมบีบี้ครับ ยังไงต่อครับหมดไปแล้ว บี เค บี แต่ว่าครับราเวทก็ไม่ได้ใช้ผมเจอเทอร์เบดยิงไปก็ว่าเซเลนเปิดมาขัดจังหวะครับผมวิ่งก็ใส่บีบี้หรือเปล่าไงทางด้านเปียเลสส่วนฝั่งนี้ครับแจ็คกี้ขวดทางด้านบีบี้ตายไปแล้วฮะ แต่ด้านแจ็คกี้ยังไม่เสียจีนะผมเรมนั้นถอยไปก่อนครับเปียเลส ด้านนี้ก็ บี เค บี จ่ายไปเหมือนกันหนมปัง วันซ้อนบทเข้ามาซิลิเชนจับเราไว้โคยเบรชไว้ได้และมีเดอร์คอนรอบโปรยเดอะสวอมมาเลือกตัวซันเดอร์แล้วผมขนมปังฟิชเชอร์ลงย้ำต่อยทีเอ็กโคสแลมผมอัดหนักไปที่คิวครับผมแล้วก็เบสแลมไถลงต่อตายไปกับเฟเลสแล้วตอนนี้ขึ้นมาใหม่ครับไทนี่ฮะไทนี่ไม่มี บี เค บี ผมแต่มีซินเวอร์เอ็ดซินเวอร์เอ็ดไม่ได้ผมเจอโปยด้านใส่กัดฟันวาร์ปกลับไปได้หรือเปล่าโดนไซโคนครับดิซิเบิล แต่นี้จะหวดจะสู้สู้ไม่ไหวครับผมเหลาหนืดรัวเรียบร้อยกับทีมไวครับ ทางด้านโมติเวตทัชครับ เอาแลนซ้อนบทเข้าไปก็โมเสเลนย้ำต่อราเวทเหยียบได้ผมแต่เปิด บี เค บี ยิงอยู่ฮะณตอนนี้ขนมปังครับผมด้านของ เอ็ม จี ทัชต้องถอยออกก่อนหรือเปล่าฮะ ฝั่งนี้วีเวอร์ผมยังไงมีไทม์แลบเพื่อนอยู่แล้วฮะด้านหลังนี้แรมนั้นล้วงหลังไปก็จัดการสไตลิสแล้วก็โดดถอยออกครับเฟเลส บี เค บี หมดครับตอนนี้ขนมปังโดนโอบล้อมซิลิเชนจับเราไว้แล้วมีเคิร์นล็อกมาฮะที่เซเลเซอร์เซเลเซอร์ตายเลยครับแล้วเวลาถอนบทเข้าไปเซต่อขนมปังก็ไม่รอดเหมือนกันฮะ บี เค บี ไว้ผมวาร์ปกลับแล้วครับเซรีก็ส่วนด้านเลียวแนกก็วาร์ปกลับด้วยเช่นกันครับ เกียร์ล่าปอมเฟเชอร์มาเข้ามาเล้าเปิดก่อนฮะ เตอร์ไลท์ปาไปที่เซเบอร์บอลทามแลบย้อนให้แจ็คกี้ก่อนแล้วกันฮะดีดถึงหน้าโดของฝั่งขนมปังทิ้งไปแล้วลาเวทเหยียบมาเอ้า เขาบีเคบีเปิดส่วนครับผมเข้าไปคนละสเต็ป ยังไงดีครับผมจะจัดการด้านโดของฝั่งกิวได้ป่ะฮะกิวชูกุชิไม่ได้หมดแล้วก็ละลายไปผมไม่มีบายแบ็คครับจังหวะนี้พีเตอร์เคิร์นได้ดีครับลีโอแนก เอาระทอนบทเข้าไปใส่ขนมปังขนมปังโดนโกเบอร์เซเลนไปอ้าวซันเดอร์ไม่ได้แต่ตีมิ้นไปครับดอกหนึ่งครับควีนต้นไม้มาติดขีหรือเปล่าเรมเนนมาล้วงหลังหมดซันเดอร์เพื่อนก่อนแล้วกันก็ขนมปังบีเคบีเปิดมาครับเรมเนนป่าเซริวแนกลิวแนกก็ตายผมไปแบ็กมานี่เซรี ด้านฝั่งเซนซีโร่ผมโดนเคิร์สคาวแปะลงย้ำต่อขนมปังจะเข้าไปยิงช่างใจอยู่ครับยิงครับเกาะที่เซนซิโร่ตายไปแต่แรมแนนป่าสองมาดอกนี้หมดสไตลิตายขนมปังครับยังยืนขึงไว้อยู่ส่วนนั้นเอมเบอร์ไงโดดโดดได้โคตรแสลมหมดแต่ขนมปังก็ตายไปก่อนแล้วเอาแรนทอนจับรวบตึงเข้ามาแจ็คกี้หัวเดอร์เซรีตายได้แบ็คไปฮะ double kill ของแจ็คกี้ผม buyback ได้แค่คนเดียวอาจจะเอ็นกลางเกมมิ่งเลยก็ได้ครับไทนี่ครับเจอ double damage อีกฮะ
Radiant's middle tower is under
ไม้มหาสนุก จีจีคอครับผม
Radiant's middle tower has fallen.
เอาร้านบทเข้าไปนะฮะ ตีเซงเชนะผมหวดกลางอากาศก็คีพันหัวก็ double damage
The Radiant
หวดอะไรกันเดือดขนาดนั้นครับ จบลงไปครับผมทางด้านบอลเวททัชเกมมิ่งเก็บสองแต้มไปได้ฮะ สองศูนย์